สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้ครัวบ้านๆของเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาผัดพริกกะปิค่ะ ผัดกะปิหมูสามชั้นนะคะ ผัดกะปิหมูสามชั้นถั่วฝักยาวค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ กะปิคือนางเอกของเรานะคะ วันนี้ กะปิค่ะตำกับกระเทียมนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่า กระเทียม กับ กะปิ แล้วก็ หอมหัวหอมค่ะสามอย่างนะคะเรียกว่าสามเกลอก็ได้ สามเกลอของเรานะคะ จุดไฟนิดนะคะ สามเกลอของเราก็จะมีกระเทียมหัวหอมหัวหอมแดงนี่แหละค่ะแล้วก็ กะปิค่ะชักจะกระเด็นนะคะต้องลุกค่ะ <laughs> เคี่ยวให้หอมค่ะ ไปผัดกับน้ำมันนะคะ ในกระทะของเราก็เป็นน้ำมันนะคะเราเรียกน้ำมันหมูมาค่ะในวันนี้นะคะผัดให้หอม นะคะ ยังไม่ปรุงรสนะคะให้เคี่ยววันนี้ให้หอมก่อน เอาละค่ะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้พักไว้ก่อนนะคะ พักไว้ก่อน ตอนนี้เราก็จะทำหมูค่ะนี่คือหมูสามชั้นของเรานะคะ ประมาณสองร้อยกรัมนะคะนี่ค่ะ เอาหมูไปเจียวนะคะไปอังๆให้ร้อนหน่อย นะคะหมูสามชั้นนะคะเบิ้งเบิ้งค่ะคำโตๆค่ะ <laughs> ใส่ น้ำปลาสักนิดนึงนะคะซอสสักหน่อย นะคะลงไปค่ะ ไปทำให้ตัวมันแข็งๆนิดนึงนะคะให้แซ่บๆอะค่ะ นะคะ ให้หมูแซ่บๆหรือให้หมูอยู่ตัวนะคะ สุกสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอค่ะ นะคะ ให้หมูเขาอยู่ตัว เค็มๆนิดๆจะได้อร่อยๆค่ะให้แซ่บๆไว้ นะคะสักครู่นะคะ สักครู่นะคะ เอาหมูลงไปผัดค่ะ นะคะ ให้น้ำเขาออกมานะคะ โรยด้วยน้ำปลานิดหนึ่งแล้วก็โรยด้วย ซอสนะคะ นะคะ ให้มันให้หมูมันมี รสเค็มๆนิดๆค่ะนะคะจะได้แซ่บๆค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องพักนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเอากะปินะคะกะปิค่ะ การจะทำกับข้าวให้อร่อยนะคะ อุปกรณ์ต้องสดใหม่ค่ะกะปิที่เราผัดมาสักครู่นะใส่ลงไปค่ะ เติมลงไปนะคะ อาจจะพรมน้ำสักนิดก็ได้ถ้ามันแห้งไปนะคะ น้ำสักนิดก็ได้ค่ะ เติมน้ำไปสักนิด สักสองช้อนนะคะ เพื่อให้หมูของเราแซ่บๆค่ะ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะปรุงรสไปด้วยค่ะ ซอสฝาเขียวสัก หนึ่งช้อนนะคะ น้ำตาลนะคะน้ำตาลปี๊บหอมๆประมาณหนึ่งช้อนก็พอค่ะ นะคะหวานแล่มๆนะคะกะปิก็เค็มอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องน้ำปลาค่ะ <laughs> อร่อยนะคะการจะทำกับข้าวให้อร่อยเราคุยหลายครั้งแล้วนะคะเดี๋ยวเคี่ยวให้น้ำมันงวดๆสักนิดนะคะ การจะทำกับข้าวให้อร่อยนะคะคุณผู้ชม หนึ่งค่ะ วัสดุที่เลือกมาจะต้องสดใหม่วันนี้หมูสดค่ะ กะปิใหม่หอมกระเทียม อร่อยมากค่ะลองทำดูนะคะ เคี่ยวให้มันเปื่อยๆสักนิดนะคะให้มันงวดๆนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ผักที่มาใส่ก็ต้องสดด้วยค่ะนะคะ เอาละค่ะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ ฝักยาวนะคะสักห้าฝักนะคะ แล้วก็จะมีแถมค่ะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า กระเจี๊ยบเขียวค่ะ <laughs> วันนี้มาแปลกนะคะ ใส่กระเจี๊ยบเขียวลงไปปนนิดๆค่ะกระเจี๊ยบดีไหมคะดีค่ะ จากนั้นก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกค่ะห้าใบค่ะ พริกค่ะพริกสามเม็ดค่ะ เอาช้อนมาช่วยหน่อยสิ มันไม่ถนัด ช้อนไปไหนหมดแล้วมีแต่ส้อม เอาละค่ะคลุกเคล้านะคะให้ทั่วค่ะ จะได้อร่อยอร่อยค่ะ ผัดให้แห้งๆนะคะอร่อยเราไม่ต้องน้ำเยอะค่ะ หมูเราคำโตๆนะคะ <laughs> ลองทำดูนะคะแล้วมาเล่าสู่กันฟังค่ะ หอมมากเลยค่ะวันนี้ วันนี้กะปิจากคลองโคนนะคะ ถั่วฝักยาววันนี้ก็จาก จากสวนราชบุรีค่ะ นะคะ ส่วนใบมะกรูดก็บ้านเราเองค่ะ เอาละค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ดับไฟค่ะ อร่อยมากค่ะ ลองทำดูนะคะ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้แล้วจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน ประเดี๋ยวเราจะใส่ เขาเรียกว่าอัตราส่วนในใต้คลิปนะคะ ตามไปดูนะคะในช่องของเราครัว ครัวบ้านนิชานันท์นะคะ กระเจี๊ยบนี้ก็กินแล้วดีนะคะ กระเจี๊ยบมันจะทำให้เขาเรียกว่ามันมีกากใยเยอะค่ะ กินแล้วสบายท้องค่ะ <laughs> ดูสิเอาพริกมาโชว์หน่อย เห็นไหมคะ เน็ตเน็ต หมูเน็ตเน็ตคำโตๆค่ะ สวัสดีนะคะ โชว์ค่ะ แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เรานะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะเสิร์ฟใส่จานนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่จาน นี่ก็ดูทั้งกระทะค่ะ นี่ค่ะ โชว์หน่อยโชว์หน่อย หนึ่งสองสาม เอาละค่ะ เสิร์ฟนะคะ ไปกินด้วยกันค่ะ ไปกินด้วยกันนะคะ หมู สามชั้นผัดกะปินะคะ เขาเรียกอะไรล่ะ หมูสามชั้นผัดกะปิถั่วฝักยาวก็ได้ หรือจะถั่วฝักยาวหมูสามชั้น แล้วก็ เขาเรียกว่า เรียกสลับกันก็ได้ สุดแต่ความชอบค่ะ การตั้งชื่อนี้ก็สื่อให้รู้ว่าทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นใครอย่าเอาอะไรขึ้นก่อน เอาอะไรลงหลังก็ สุดแท้แต่ใจปรารถนา แต่ว่าเราคิดว่า หมูสามชั้นผัดกะปิถั่วฝักยาวเนี่ยค่ะ ดีค่ะ สื่อความหมายดีค่ะ นะคะ คือต้องการให้อะไรเด่นก็เอาอันนั้นนะขึ้น วันนี้เราต้องการให้เด่น เสร็จแล้วค่ะ ต้องการให้หมูเด่นแล้วก็หมูสามชั้นผัดกะปิถั่วฝักยาวค่ะ หรือกะปิหมูสามชั้นถั่วฝักยาวก็ได้ แต่เราต้องการโชว์ โชว์หมูสามชั้นแล้วก็บอกสามชั้นผัดกะปิถั่วฝักยาวค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เรานะคะ โชว์ใกล้ๆหน่อยกลิ่นจะได้ลอยลมไปค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ แล้วพบกันนะคะ